สวัสดีครับเพื่อนๆ นี่จะมาลองแสดงวิธีการ Flash Boot Animation สำหรับ Samsung Galaxy S3 ให้ดูนะครับ ก่อนอื่นเราก็ต้องไป download file Boot Animation มาก่อน ลอง search ใน Google นะครับ XDA มีเพียบเลย ต่อไปจะเข้า Recovery Mode ขอใช้ทางลัดนะครับ ใช้ ROM Manager เพราะว่าถือกล้องมือหนึ่ง รีวิวมือหนึ่งไม่ถนัดเลย ต้องใช้ ROM Manager เพื่อเข้าสู่ Recovery Mode ต่อไป โอเค แล้วก็ Reboot in Recovery Mode ครับ ก็โอเค เครื่องก็จะเข้าสู่ Recovery Mode โอเค ตรงนี้ส่วนใหญ่คนที่เล่น ROM Mo ก็จะพอจะทราบกันอยู่แล้ว เราเลือก install zip from SD card เลือกอันบนนะครับ โอเค ผม download file มาไว้ในโฟลเดอร์ดาวน์โหลดก็เข้าไป ผม download file มา 2 ไฟล์นะครับ เป็น Official Cm10 Boot Animation High Def กับ Cm10 Bionic CWM.zip ผมลอง Flash อันนี้ดูแล้วกัน แต่ว่าจะบอกไว้ก่อนว่า Bionic เนี่ยเป็น Boot Animation แบบไม่เต็มหน้าจอ แต่จะให้ลองดูกัน ก็ install Cm10 Bionic กัน ฟืบ เรียบร้อย go back แล้วก็ reboot system หน้าตาของ นี่ก็จะเป็นอย่างนี้นะครับ Boot Animation Cm10 ตัวนี้ไม่ใช่ Official นะครับ จะเป็นตัวที่เขาทำกันขึ้นมาเอง เห็นสวยดีก็เลยลองโหลดมาดู โอเค ขอจบการทำให้ดูเรียกอย่างนี้ดีกว่า ไว้แค่นี้นะครับ ขอบคุณมาก